คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี้ก็เกิดเหตุระทึกนะคะเมื่อมีสารแอมโมเนียรั่วนะคะภายในโรงงานน้ำแข็งที่บางละมุงชลบุรีส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการสูดดมสารเคมีนี้เข้าไปนับร้อยรายขณะที่ทางด้านในอำเภอบางละมุงเองนะคะได้มีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ เมื่อช่วง 5 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะคะนายวีกิจมานะโรจน์กิจนายอำเภอบางละมุงได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุโรงน้ำแข็งมีสารแอมโมเนียรั่วทำให้สารเคมีนั้นฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณกว่า 1 กิโลเมตร เหตุนี้นะคะเกิดขึ้นที่โรงน้ำแข็งบางละมุงเลขที่ 54 หมู่ที่ 12 ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งค่ะได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ป้องกันภัยพิบัติทางบกเทศบาลหนองปลือ เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาเข้าไปตรวจสอบโดยในที่เกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ก็เร่งอพยพคนงานออกจากพื้นที่แล้วก็กันพื้นที่เอาไว้ไม่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปในที่เกิดเหตุระยะ 1 กิโลเมตรพร้อมทั้งตั้งจุดช่วยเหลือนำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่เป็นทั้งชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงที่อาจจะมีการสูดดมสารเคมีนี้เข้าไปนะคะทำให้หมดสติบางรายแสบตาแสบจมูกเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ปฐมพยาบาลก่อนที่จะทำการเคลื่อนย้ายส่งไปยังโรงพยาบาลทีนี้จากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นนะคะก็ทราบว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นมาก่อนที่จะมีกลุ่มควันลอยขึ้นมาตลบอบอวนพอสูดดมเข้าไปเนี่ยก็แสบตาแสบจมูกบางรายเนี่ยเขาบอกว่าหมดสติกันเลยทีเดียวนะคะตัวเองเนี่ยก็รีบวิ่งหนีออกมา ขณะที่ทางด้านนายอำเภอบางละมุงเองค่ะได้มีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยและประสานงานกันกับทางเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปพ่นน้ำเพื่อที่จะให้ก๊าซแอมโมเนียนั้นเจือจางลงมากที่สุดส่วนด้านในของโรงงานนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างของการที่จะให้เจ้าหน้าที่ของกรมอุตสาหกรรมจังหวัดได้เข้าไปตรวจสอบกันอีกครั้งพร้อมทั้งฝากไปถึงประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะว่าเจ้าหน้าที่นั้นสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างของการลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลส่วนทางด้านสาธารณสุขอำเภอบางละมุงเองนะคะก็ออกเตือนประชาชนแล้วก็คอยให้คำแนะนำให้เฝ้าระวังสุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัวโดยสังเกตความผิดปกติของร่างกายนะคะหากว่ามีอาการตาอักเสบน้ำตาไหลหายใจหอบถี่แสบคอแสบจมูกหรือว่าผิวหนังอักเสบก็ให้แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็รีบไปพบแพทย์โดยทันทีนอกจากนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงการทานอาหารที่วางเอาไว้อาจจะไปสัมผัสกับก๊าซดังกล่าวนะคะเพราะว่าอาจจะเข้าสู่ร่างกายได้ ส่วนความคืบหน้าล่าสุดของวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะก็พบว่าสถานการณ์นั้นคลี่คลายแล้วนะคะโรงน้ำแข็งเปิดให้บริการแล้วก็กำลังผลิตน้ำแข็งส่งจำหน่ายตามปกติโดยยังคงมีกลิ่นก๊าซเคมีลอยพัดมาตามลมอยู่บ้างแต่ก็เป็นเพียงเล็กน้อยด้านเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองหนองปลือสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีทีมแพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินของโรงพยาบาลบางละมุงและกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะคะได้บูรณาการร่วมกันตั้งจุดอำนวยการจุดปฐมพยาบาลคอยช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนแล้วก็ชาวบ้านรวมไปถึงพนักงานของโรงน้ำแข็งส่วนทางด้านชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ใกล้เคียงกับจุดที่เกิดเหตุนะคะก็บอกว่าเบื้องต้นสามารถที่จะกลับมาค้าขายเปิดร้านได้ตามปกติแล้วแต่ว่าก็ยังคงมีกลิ่นก๊าซเคมีนะคะลอยมาตามลมอยู่บ้างขณะที่ตัวเลขของผู้ประสบภัยจากสารแอมโมเนียรั่วนะคะอย่างไม่เป็นทางการตอนนี้พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณ160ราย